คุณโทนี่เนี่ยได้ไปแถลงวิสัยทัศน์จำได้ไหมครับ
จำได้ค่ะ
ว่าจะพัฒนาประเทศไทยยังไง ซึ่งเรื่องในการแถลงวิสัยทัศน์นั้นชัดเจนว่าท่านบอกว่าเราถือว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน เพื่อหาผลประโยชน์มาแบ่งปันกัน นั่นหมายความว่า ท่านถือเอาแล้วนะครับ ว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน แล้วใครจะถือด้วยแล้วมันใช่พื้นที่ทับซ้อนหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นคณะรัฐมนตรีได้ลงมติเห็นชอบนโยบาย
อืม
ที่รัฐบาลจะต้องไปแถลงต่อรัฐสภา และหนึ่งในนโยบายนั้นก็คือว่าจะเร่งเจรจาพื้นที่ทับซ้อน
ค่ะ
เพื่อนำผลประโยชน์มาแบ่งปันกันระหว่างไทยกับกัมพูชา หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ไปแถลงนโยบายนี้ต่อรัฐสภา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันมีการกระทำเดินหน้าไปแล้วนะครับ และหลังจากนั้นรองนายกรัฐมนตรีอย่างน้อยสองคนรวมทั้งนายกเองก็ยังยืนยันว่า
อืม
จะเร่งเจรจาเรื่องผลประโยชน์แบ่งปันผลประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อน ทีนี้เรื่องนี้นะครับ มันเป็นความผิดตามกฎหมายแล้วนะครับ เพราะว่ามันเลยขั้นมันเป็นการกระความพยายามกระทำความผิดแล้วนะครับ
ค่ะ
คือความผิดบางอย่างเนี่ย มันต้องความผิดสำเร็จแล้วจึงจะเป็นความผิด
อา
แต่ความผิดบางอย่างที่ร้ายแรงนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นความผิดฐานกบฏในราชอาณาจักร ความผิดในการทำให้เสียดินแดนเนี่ย แค่พยายามจะทำความผิดเท่านั้นแหละ มันก็เป็นความผิดเป็นความผิดทางอาญาแล้วนะครับ
อืม
และกรณีเรื่องนี้มันไม่มีพื้นที่ทับซ้อนนะครับ
ค่ะ
หลักฐานที่สำคัญชัดเจนก็คืออะไร ก็คือการประชุมของนายอนุทิน
อืม
ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่นำผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดน ไปประชุมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนกัมพูชานะครับ ได้ทำความตกลงกันหลายข้อ ในข้อที่แปดระบุว่ารัฐบาลของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ค่ะ
จะเร่งรัดให้มีการเจรจาปักปันเขตแดนกันระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งข้อตกลงนี้มันเท่ากับหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับว่า รัฐบาลของทั้งสองฝ่ายเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ย ยังเจรจาปักปันเขตแดนไทยกัมพูชาไม่แล้วเสร็จ จะให้คณะกรรมการปักปันเขตแดนเร่งดำเนินการปักปันต่อไป เมื่อการเจรจาเรื่องเขตแดนยังไม่สำเร็จนะครับ
อืม
ไอ้พื้นที่ทับซ้อนมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ มันก็ไม่มีพื้นที่ทับซ้อน เพราะณเวลานี้เนี่ย
ค่ะ
โดยหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไม่มีพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ พื้นที่ทับซ้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กรณีเดียว
อืม
คือในทะเลนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผมได้อธิบายแล้วว่า
ค่ะ
การจะพูดถึงเรื่องนี้ต้องพูดก่อนว่าเขตอธิปไตยกับแดนอธิปไตยเป็นอย่างไร เขตอธิปไตยเนี่ยคือที่ตั้งของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยก็หรือประเทศอื่นตั้งอยู่ตรงไหนเนี่ย มีแผ่นดินอยู่ตรงไหน พื้นที่นั้นแหละก็เป็นเขตอธิปไตยของประเทศนั้น ทีนี้ในกรณีที่เขตชายแดนของสองประเทศติดต่อกันเนี่ย
อืม
เขาก็จะทำการปักปันเขตแดนตกลงกันว่าเขตแดนใครอยู่ตรงไหน เมื่อตกลงแล้วก็วางหลักเขตนะครับ
ค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่ห้าสมัยนั้นน่ะ ฝรั่งเศสเป็นเจ้าเข้าครองอยู่ในอินโดจีนใช่ไหมครับ ฝรั่งเศสกับไทยกับสยามเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ตั้งคณะกรรมการปักปันเขตแดนกันมาแล้ว
อืม
ทำให้เขตแดนปักปันเขตแดนนี่หมายถึงทางบกนะครับ ชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมดเนี่ยได้ปักปันเขตแดนตั้งเสร็จสิ้นแล้วเจ็ดสิบสี่หลักเขต
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าในยุคนั้นนะครับได้ปักปันเขตแดนกันแล้ว เสร็จสิ้นแล้วเจ็ดสิบสี่หลักเขต โดยหลักเขตที่เจ็ดสิบสามและเจ็ดสิบสี่นี่อยู่ที่เกาะกูดนะครับ
อืม
และมันอยู่ลึกเข้าไปในเกาะกูดที่ติดกับเขมรนะครับ
ค่ะ
ไอ้พื้นที่ที่ด้านหน้าของหลักเขตที่เจ็ดสิบสามและเจ็ดสิบสี่เนี่ยเป็นพื้นที่ราวสามในสี่ของเกาะกงเนี่ยไม่เกาะกูดเกาะกงนะครับ พื้นที่สามในสี่ของเกาะกงเนี่ยที่อยู่หน้าหลักเขตเจ็ดสิบสาม
ค่ะ
เจ็ดสิบสี่ ซึ่งในขณะนั้นประเทศไทยเรียกว่าจังหวัดประจันคีรีเขตเนี่ย เป็นดินแดนของประเทศไทย เพียงแต่ว่าหลังจากทำสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ฝรั่งเศสได้ทำพิธีส่งมอบดินแดนที่ยึดไปจากประเทศไทยนะครับ ได้ทำพิธีส่งมอบเสร็จสิ้นแล้วสองจังหวัด และก็หมู่เกาะทั้งหลายก็คือจังหวัดจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดและเกาะแก่งทั้งหลายรวมทั้งเกาะกูดด้วย แต่ในพื้นที่หน้าหลักเขตพื้นที่หลักเขตบนเกาะกงนั้นฝรั่งเศสไม่ได้ทำพิธีมอบให้
ค่ะ
มันเรื่องจึงคลากระซังกันมา จนกระทั่งหลังสงหลังสงครามอินโดจีนเนี่ย ก็มีข้อกล่าวหามีการย้ายหลักเขตที่เจ็ดสิบสามและเจ็ดสิบสี่ ออกมาอยู่ที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับ ซึ่งไทยไม่ได้ยอมรับนะเราก็กล่าวหาว่าเขาย้ายหลักเขตเขมรก็บอกเขาไม่ได้ย้าย
อืม
ก็เถียงกันอยู่ตรงนี้
อืม
ในขณะที่หลักเขตที่เจ็ดสิบสองเนี่ยสูญหายไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงมีปัญหาการปักปันเขตแดนทางบก ตรงหลักเขตที่เจ็ดสิบสองซึ่งสูญหายไปในขณะนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ และหลักเขตที่เจ็ดสิบสามกับเจ็ดสิบสี่ซึ่งอยู่ที่เกาะกงหรือจังหวัดประจำคีรีเขต
ค่ะ
ซึ่งในการแบ่งปันกันในเมื่อครั้งสยามฝรั่งเศสนั้นแหละ ไอ้หลักเขตเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่เนี่ยมันอยู่ลึกเข้าไปในเกาะกงไปประมาณสามในสี่ ทำให้พื้นที่ด้านหน้าสามในสี่มาจนถึงฝั่งอ่าวไทยเนี่ยเป็นของไทยทั้งหมด เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ ไอ้แดนอธิปไตยเนี่ยแดนอธิปไตยก็คือแดนดินแดนสิทธิประโยชน์ของประเทศนั้นๆนะครับมีอยู่สามแดนแดนใต้ดิน
ค่ะ
คือแผ่นดินใต้ประเทศไทยนี่นะครับไม่ว่าลึกเท่าใดก็เป็นแดนอธิปไตยของประเทศไทยเป็นของไทย บนอากาศไม่ว่าสูงขึ้นไปเท่าใดเนี่ยก็เป็นแดนอธิปไตยของประเทศไทยเป็นของไทย
อืม
แต่ในทะเลเนี่ยกฎหมายระหว่างประเทศมันกำหนดให้มีระยะแค่สองร้อยไมล์ทะเล
ค่ะ
จากฝั่งทะเลนะครับก็คือถ้าประเทศใดเนี่ย มีดินแดนอยู่ถึงฝั่งทะเลใดนะครับวัดจากฝั่งทะเลนั้นออกไปในทะเลสองร้อยไมล์ทะเลเนี่ย ถือว่าเป็นแดนอธิปไตยของประเทศนั้น ทีนี้การแบ่งปันในสมัยฝรั่งเศสเนี่ย
อืม
ริมฝั่งทะเลอ่าวไทยตรงเกาะกงนะครับมันเป็นดินมันเป็นแดนอธิปไตยเป็นเป็นเขตอธิปไตยของประเทศไทย เพราะฉะนั้นน่านน้ำในอ่าวไทยทั้งหมด นอกฝั่งเกาะกงทั้งหมดเนี่ยจึงเป็นแดนอธิปไตยของประเทศไทย เขมรเพิ่งมากล่าวอ้างเนี่ยตอนที่พรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับเมื่อก่อนก็ไม่เคยอ้าง ที่อ้างอย่างนั้นก็เพราะว่ามีข่าวว่ามีคนไทยเนี่ยไปชวนให้เขมร
อืม
มากล่าวอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน เพื่อจะได้ยกผลประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อนไปแบ่งปันกัน โดยเลียนแบบการเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์พื้นที่ทับซ้อนในทะเลระหว่างไทยมาเลเซียครับซึ่งมันคนละเรื่องกัน เพราะในแผ่นดินไทยกับมาเลเซียเนี่ยที่ดินมันติดแผ่นดินมันติดต่อกันถูกไหมครับ
ค่ะ
และไม่มีการไอ้พื้นที่ทางบกเขาแบ่งปันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแดนอธิปไตยของมาเลเซียเนี่ยก็ไปสองร้อยไมล์ทะเล ทุกทิศนะครับ ประเทศไทยเราตรงที่ติดต่อกันนะเราก็มีแดนอธิปไตยลงไปในอ่าวไทยทุกทิศเหมือนกัน ทีนี้มันก็ทับซ้อนกัน
อืม
พื้นที่ทับซ้อนนั้นแหละ
ค่ะ
มันไม่สามารถเจรจาแบ่งปันกันได้ จึงในสุดก็ใช้หลักกฎหมายระหว่างประเทศก็คือให้มีการเจรจาผลประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยมาเลเซียและเอาผลประโยชน์มาแบ่งปันกัน ซึ่งทำสำเร็จเสร็จสิ้นไปในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรมนะครับ
อืม
ทีนี้มันต่างกับพื้นที่ตรงเกาะกง เพราะเกาะกงเนี่ย ต่อให้ชายทะเลถ้าไม่ว่าเป็นของไทยแค่หนึ่งวานี่นะครับ ก็ทำให้น่านน้ำทั้งหมด นอกเกาะกงเนี่ย เป็นแดนอธิปไตยของประเทศไทยไม่ใช่ของเขมรแต่นี่แดนอธิปไตยเขตอธิปไตยของไทยบนเกาะกงเนี่ยมันเข้าไปถึงสามในสี่ ไม่ต้องพูดถึงริมฝั่งทะเลเกาะกงมันเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอเขมรมาอ้างสิทธิ์ขึ้นเมื่อครั้งพรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับ เขมรก็ลากเส้นจากเกาะกูดนี่นะจากเกาะกงนะครับจากริมทะเลเนี่ย
ค่ะ
เพราะจากเกาะกงมาถึงเกาะกูดเนี่ยมันไม่ถึงสองร้อยไมล์ทะเล เขมรก็ลากเส้นผ่านเกาะกงผ่านเกาะกูดไปครึ่งหนึ่ง ก็หมายความว่า
อืม
ผ่านเกาะกูดไปครึ่งหนึ่งเป็นดินแดนของเขมรนะครับแล้วก็ทะลุเกาะกูดไปอีกเกือบร้อยไมล์ทะเล โดยกล่าวอ้างว่าเป็นดินแดนเป็นแดนอธิปไตยของเขมรด้วย มันจะเป็นแดนอธิปไตยของเขมรได้อย่างไรครับ
ค่ะ
ไอ้ฝั่งตะวันตกของเกาะกูดทั้งหมดเนี่ยมันติดอ่าวไทย
อืม
ไม่มีแผ่นดินเขมรแม้แต่หนึ่งนิ้วนะครับเพราะแดนอธิปไตยเนี่ยด้านตะวันตก
ค่ะ
ด้านตะวันตกของเกาะกูดทั้งหมดเนี่ยจึงเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไทยเห็นว่า
อืม
ใต้ทะเลนั้นมีทรัพยากรมากถึงสิบล้านล้านนะครับไทยก็ไปขุดเอาสิครับ ทำไมคุณไม่ไปขุดล่ะ
ค่ะ
คุณปล่อยทำไม
อืม
เพราะถ้าคุณไปขุดเนี่ยผลประโยชน์ก็จะตกได้แก่ประเทศชาติใช่ไหมครับไม่ต้องแบ่งปันให้กับใคร
ค่ะ
แต่การที่ไปแบ่งให้เขมรครึ่งหนึ่งเนี่ยให้เขมรมาอ้างพื้นที่ทับซ้อนแล้วไปเจรจายกให้เขมรครึ่งหนึ่งเนี่ย พรรคการเมืองหรือนักการเมืองที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะแบ่งแบ่งแบ่งปันผลประโยชน์กับเขมรก็ได้เขมรก็ไม่ได้เขาไม่ได้เสียอะไรเนี่ยครับ
อืม อืม
เพราะถ้าไปยอมรับพื้นที่ทับซ้อนเมื่อใดเนี่ย
ค่ะ
ก็เท่ากับว่ายอมรับว่าเกาะกงทั้งเกาะนะครับ พื้นที่ทั้งหน้าและหลังหลักเขตที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่เนี่ยเป็นของเขมรทั้งเกาะ และยอมรับว่าหน้าน้ำในอ่าวไทยเนี่ยด้านหน้าเกาะกงทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นของเขมรด้วยซึ่งทำให้เราเสียอธิปไตยจำนวนมากจึงเป็นความผิดฐานแบ่งแยกราชอาณาจักรขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแล้ว
ค่ะ อืม
คุณวีระก็เลยจองกฐินและเรื่องนี้อยู่ในอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ อืม
คุณวีระแกเลยประกาศว่าจะไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้ทำการตรวจสอบไต่สวนในเรื่องนี้ และขณะเดียวกันเรื่องนี้ก็เป็นความผิดฐานกบฏในราชอาณาจักรด้วย
ค่ะ
เพราะใครก็ตามที่ทำความผิดฐานแบ่งแยกราชอาณาจักรเนี่ยมีความผิดฐานกบฏ
อืม
และแม้แค่อยากชั้นพยายามกระทำผิดเนี่ยก็เป็นความผิดแล้ว เพราะก็ต้องไปไปปปชซึ่งเป็นหน้าปปชที่จะทำการตรวจสอบไต่สวนเป็นคดีอาญา คุณวีระแกก็ประกาศจะไปยื่นต่อปปชอีกทางหนึ่งเพื่อให้ดำเนินคดีอาญา
ค่ะ
กับคณะรัฐมนตรีทั้งคณะและผู้เกี่ยวข้องนะครับฐานกบฏในราชอาณาจักร
อืม
ขณะเดียวกันเรื่องนี้มันกระทำโดยพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้อง ก็เป็นเรื่องของกกตด้วยก็จะไปยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองเพื่อเสนอเรื่องต่อ กกตส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคให้ถอดถอนออกจากตำแหน่งต่อไป
อืม
รวมความว่าคุณวีระจองกฐินไว้ถึงสามวัดนะครับงานเนี้ย
ค่ะ <chuckles> แต่ทีนี้ค่ะทางฝั่งรัฐบาลเองเขาก็พยายามยืนยันนะคะกับข้อกล่าวหาซึ่งค่อนข้างร้ายแรงเลยว่าเหมือนสมรู้ร่วมคิดกับทางกัมพูชาในการที่จะไปยกเกาะกูดให้กัมพูชาอะไรแบบนี้เขายืนยันว่ายังไงเกาะกูดเป็นของไทยอืม
คือจะไปเจรจาเรื่อง คือเกาะกูดเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในระยะใกล้นี่ก็มีพระบรมราชโองการในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ค่ะ
ว่าเกาะกูดเป็นของไทย สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสก็ระบุชัดในข้อสองว่าเกาะกูดเป็นของไทย
อืม ใช่
และไทยก็ได้ตั้งองค์กรปกครองเกาะกูดมาตั้งนานเนแล้วนะครับ
ค่ะ
เรามีที่ว่าการอำเภออยู่ที่เกาะกูดทั้งเกาะนะครับมีเขตปกครองทั้งเกาะกูด
ค่ะ
และวันนี้ก็มีอบตปกครองในเกาะกูดอยู่ จะให้เขมรมาผ่าครึ่งแล้วเราเป็นให้ผ่าซีกมานะครับคือถ้าเขมรลากเนี่ยไอ้เกาะกงเนี่ยมันอยู่ด้านด้านใต้เกาะ
อืม
เกาะกูดนะครับเมื่อลากขึ้นมาสองร้อยไมล์ทะเลเนี่ยไม่ถึงสองร้อยไมล์ทะเลมันก็ถึงเกาะกูดเขมรก็ลากผ่าเกาะกูดซีกหนึ่ง ว่าเป็นของเขมรนะครับไอ้ด้านตะวันตกที่เหลืออยู่ก็เป็นของไทยพันเกาะกูดที่เป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์มาตั้งแต่สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส
อืม ค่ะ
เป็นมาตั้งแต่คำพิธีส่งมอบจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
ถ้ายอมว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนเมื่อไหร่ก็ยกเกาะกูดให้เขาครึ่งหนึ่งนั่นเองไงครับ
ใช่ค่ะ
คุณพูดยังไงว่าเกาะกูดเป็นของไทยแต่ที่คุณจะทำนั่นคือยกเกาะกูดครึ่งหนึ่งให้เขมร
เออแต่เหมือน
และยกน่านน้ำ
เออ
ด้านตะวันออกของเกาะกูดทั้งหมดนะครับไปจนถึงชายฝั่งเกาะกงเนี่ยซึ่งเป็นของไทยทั้งหมดให้เขมรอีก
ค่ะ
แล้วยอมยกพื้นที่ในอ่าวไทยนะครับด้านฝั่งตะวันตกของเกาะกูดนะครับอีกเกือบร้อยไมล์ทะเล
อืม
ซึ่งไม่มีแผ่นดินเขมรเลยแม้แต่นิ้วเดียวเนี่ยคุณยกให้เป็นพื้นที่ทับซ้อนของเขมรอีกอย่างนี้ถือว่ากบฏในราชอาณาจักรเขาถึงกล่าวหาว่าขายชาติเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นใครเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนในขณะที่คณะกรรมการปักปันเขตแดนยังทำงานไม่แล้วเสร็จนะครับคือการกระทำที่ขายชาติและผิดกฎหมายชัดเจนนะครับไม่ต้องสงสัยเลย
อืม อืม
มันเรื่องนี้เชื่อว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนชาวไทยไม่มียินยอมเด็ดขาด
ค่ะแต่ อืมแต่ทางคุณนพดลเขาก็พยายามยืนยันนะคะว่าอย่างไรเนี่ยทางกัมพูชาเขาไม่มาอ้างสิทธิ์ในเกาะกูดอย่างแน่นอนเราเนี่ยก็คือเจรจาในส่วนของพื้นที่ทับซ้อน สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรและเขาก็บอกว่าที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ รับรองเนี่ยมันก็คือส่วนที่เราจะต้องมาเจรจาร่วมกันที่ไม่ใช่เกาะกูดอย่างแน่นอนเขาพยายามยืนยันแบบนี้อะค่ะ
คนที่พูดมาพูดแทนเขมรได้เลยเขาตั้งให้เป็นโฆษกหรือเปล่าเป็นทางการหรือเปล่า ถ้าเขาตั้งคุณเป็นโฆษกรัฐบาลก็พอจะฟังได้นะครับ
<laughs> เออ
แต่ถ้าเขาไม่ได้ตั้งคุณพูดอย่างนี้ก็เข้าข้อหาที่ประชาชนก็ว่าอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ทับซ้อนมันมีขึ้นที่ไหนล่ะครับ
อืมอืม
ถ้าตราบใดที่คณะกรรมการปักปันเขตแดนที่นายอนุทินไปเซ็นสัญญาล่าสุดเนี่ยว่าจะต้องทำหน้าที่ต่อไปนี้ระยะใหม่นะครับอันนี้ของเก่าเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อือฮึ
และคณะกรรมการปักปันเขตแดนคงไม่บ้ายอมยกเกาะกูดซีกหนึ่ง คือถ้าเอาตามที่เขมรอ้างนะครับจากเกาะกงขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ผ่าเกาะกูดไปซีกหนึ่งเนี่ยด้านตะวันออกเนี่ยเป็นของเขมรไปเนี่ยคุณยอมเหรอ มันใครก็ตามที่ไปเจรจาเรื่องยอมรับว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยโดยผลของมันก็คือคุณยอมยกเกาะกูดซีกตะวันออกให้เขมร
อืม
ยอมยกฝั่งอ่าวไทยด้านตะวันออกเกาะกูดทั้งหมดให้เขมร
อือฮึ
และคุณยอมยกพื้นที่ในอ่าวไทยฝั่งตะวันตกของเกาะกูดให้เขมรด้วยนะครับเป็นร้อยร้อยไมล์ทะเลเนี่ย
อืม
อย่างนี้จะไม่ชาวบ้านเขาเรียกว่าขายชาติได้ยังไง
ค่ะ
เพราะให้ให้ถือหน้าตราหน้าไว้เลยครับพี่น้องประชาชน
เออแต่คุณอ่า
ใครอ้างจะเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนโดยที่คณะกรรมการปักปันเขตแดนรุ่นใหม่ยังทำไม่แล้วเสร็จเนี่ยนั่นน่ะเป็นผู้มีจิตใจใฝ่ยกแผ่นดินไทยให้เขมรยกผลประโยชน์แห่งชาติให้เขมรอย่าได้สงสัยเลยครับผมยืนยันเรื่องนี้
ค่ะ อืม อืม <laughs> แต่คุณนพดลเขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะคะเพราะฉะนั้นการเจรจาในอนาคตยังไงมันก็อยู่ในกรอบของ ยู เอ็น ซี แอล โอ เอส หนึ่งเก้าแปดสอง ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาไม่สามารถที่จะไปอ้างสิทธิ์ตรงพื้นที่เกาะกูดได้
ไอ้นั้นเป็นวิธีเจรจายังไงก็เจรจากันไปนะครับแต่ว่าความจริงเนี่ยเป็นเขตอธิปไตยของใครเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งคุณจะเอาเรื่องเขตอธิปไตยไปขึ้นกับการเจรจาได้ยังไงในเมื่อเกาะกูดนี่ก็เป็นของไทยก็รู้ๆคุณก็พูดเองนะครับ
อืม อืม อืม
และคุณจะไปเจรจาไม่ว่าวิธีเจรจายังไงคุณก็ถือว่าเกาะกูดเป็นของเขมรไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะ
คุณจะถือเอาน่านน้ำในอ่าวไทยด้านตะวันออกเกาะกูดไปจนถึงเกาะกงเนี่ยเป็นของเขมรไม่ได้เด็ดขาด
อือฮึ
คุณจะถือเอาน่านน้ำในอ่าวไทยฝั่งตะวันตกของเกาะกูด
อืม
เป็นร้อยไมล์ทะเลเนี่ยเป็นของเขมรไม่ได้เด็ดขาดถ้าใครพูดใครทำก็ขายชาติทั้งนั้นแหละครับพี่น้องประชาชนอย่าได้สงสัยเลยนะครับลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทยถึงเวลาต้องปกปักรักษาบ้านเมืองแล้วนะครับไม่เห็นเลยคนพวกนี้นะที่มันจะสำนึกสำเนียกนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ว่าประชาชนก็ตื่นรู้ขึ้นมาทวงแผ่นดินแล้วเนี่ยยังจะไปเจรจาฝักใฝ่จะยกเป็นพื้นที่ทับซ้อนต่อไปอีกเนี่ยอันนี้คืออะไรกัน
อืมทีนี้ในมุมมองของท่านไพศาลมีความคิดเห็นหรือว่ามีมุมมองอย่างไรต่อ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ บ้างคะเพราะว่าบางส่วนก็บอกว่ามันดีแต่ว่าบางส่วนก็บอกว่ามันไม่ดีรัฐบาลเองก็พยายามอืม
เอ็ม โอยูสี่สี่เนี่ยมันมีปัญหาตรงเป็นการเริ่มต้นนะ ยอมรับว่ามีพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชา แม้ไม่ได้พูดชัดว่า เขมรไม่มีดินแดนมาจนถึงริมฝั่งเกาะเกาะกงก็ตามแต่โดยผลของมันยอมรับว่ามีพื้นที่ทับซ้อนและจะมีการดำเนินการเจรจาผลประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อนนั้น
ค่ะ อืม
การยอมรับพื้นที่ทับซ้อนนั่นแหละคือการยอมรับโดยพฤตินัยว่า
ค่ะ
ดินแดนอธิปไตยของเขมรอยู่ที่ริมฝั่งเกาะกง และลุกล้ำเกาะกูดเข้ามาซีกหนึ่งทะลุไปจนถึงเกาะกูดฝั่งตะวันตกในอ่าวไทยด้วยนั่นแหละแม้ไม่พูดเรื่องเขตแดนชัดเจนนะแต่ผลมันเป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะ
เพราะเหตุนี้รัฐบาลนายวิจิตรมาถึงยังยกเลิกไอ้
อืม
เอ็ม โอ ยู นี่บ้านี้ไปเลยนะครับ แต่มันก็หายไปไม่ทันนานพอพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็เรื่องแรกก็เอาเรื่องนี้ก่อนเลย
อืม
เป็นหนึ่งในเรื่องที่แสดงวิสัยทัศน์ต่อสื่อมวลชนนะครับและเป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลแถลงต่อสภาและเป็นเรื่องหนึ่งที่ยืนยันกันเป็นเสียงเดียวกันเวลานี้นะครับว่าจะต้องดำเนินการเจรจาต่อไปก็ลองดูสิครับ
อืม อือฮึ อืม
ลองเดินหน้าไปให้เต็มที่เลยแล้วจะรู้เองว่ามาอะไรจะเกิดขึ้น
อืม เอ๊ะ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ที่ยกเลิกในยุคของคุณอภิสิทธิ์นี่ถือว่ามีผลทางกฎหมายอย่างชัดเจนไหมคะ คือถ้ามีผลทางกฎหมายแล้วรัฐบาลชุดนี้สามารถที่จะเอากรอบนั้นมาใช้ได้อยู่เหรอคะท่านคะ
คือเมื่อยกเลิกแล้วใครมาเป็นรัฐบาลก็ทำความตกลงใหม่ก็ได้เขาถึงจะเริ่มเริ่มเจรจากันใหม่ไงครับ
อื ม อ๋อ
ก็ก่อนปีสองห้าห้าสี่มันมีที่ไหนล่ะครับพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย
อืมอืม
รัฐบาลพรรคไทยรักไทยก็ไปเจรจายกขึ้นมาชวนเขมรมาแบ่งกันอย่างเงี้ย
อืม
เขมรก็เอาสิครับ
ค่ะ
เพราะการเจรจาเรื่องนี้ทำให้เขมรได้เกาะกงไปทั้งเกาะ
อืม
ทำให้แดนอธิปไตยของเขมรเนี่ย
อือฮึ
จากฝั่งตะวันตกของเกาะกงเนี่ยมาถึงเกาะกูดเกือบร้อยไมล์ทะเล
อืม
และผ่าเกาะผ่าเกาะกูด ซีกตะวันออกเป็นของเขมรไปหมดเหลือซีกตะวันตกเป็นของไทยแล้วทะลุเกาะกูดไปในน่านน้ำอ่าวไทยเนี่ยฝั่งตะวันตกของเกาะกูดอีกนับร้อยไมล์ทะเล
อือฮึ อืม
อย่างนี้จะไม่เรียกว่าการขายชาติได้ยังไงครับ
อืม การที่คุณนพดลเนี่ยยืนยันว่าคนลงนาม เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เนี่ยคือคุณสุรเกียรติเสถียรไทยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศในระดับที่หาตัวจับยากก็เลยบอกว่าเนี่ยยังไงคุณสุรเกียรติก็คงไม่เพลี่ยงพล้ำให้ฝ่ายกัมพูชาเราพอจะเชื่อใจได้ไหมคะท่านคะ
คือเมื่อเหตุผลทางประวัติศาสตร์คุณไม่นับถือคุณไม่ใช่นับถือบุคคล ผมก็ไม่ทราบว่าท่านสุรเกียรติ เซ็นไปเพราะอะไรเราก็ไม่รู้นะครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายค่ะท่านคะ ให้ท่านวิเคราะห์หน่อยว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยอายุจะอยู่ได้แค่ไหน เพราะบางส่วนมองว่าไม่เกินสิ้นปีนี้ แต่ประชาชนจำนวนเยอะก็มองว่าน่าจะอยู่ได้ครบเทอมในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบอะค่ะ
ก็เดินหน้าไปทำยกแผ่นดินให้เขมรนี่ครับ ไปยกผลประโยชน์ในอ่าวไทยให้เขมรนี่ยกเกาะกูดให้เขมรนักซีกนี่ลองดูเลยครับ ผมว่าวันไหนก็วันนั้นแหละ
อืม
นั่นแหละวันสุดท้าย
อืม
และคราวนี้มันจะไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่เหมือนวันที่สิบเก้ากันยานะครับที่ยึดทรัพย์กระจอกก็ง่อยเนี่ย จนทำให้นักการเมืองเหลิงละเลงได้ใจเนี่ยคราวนี้มันจะไม่เหมือนคราวนั้นแล้วนะครับ
อืม อืมค่ะ
วันนี้นักการเมืองเนี่ยกำเริบในอำนาจเพราะถือว่าทหารยึดอำนาจก็กระจอกก็ง่อยทำอะไรเขาไม่ได้ไม่เห็นเลยครับวันที่สิบเก้ากันยาเนี่ย ยึดอะไรเข้าไปได้สักกี่บาทไม่ได้ยึดอะไรไปได้เลยเพราะมันมีการอะไรกันก็ไม่รู้แต่คราวนี้ผมเชื่อว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ
อืม
คงไม่คงไม่
อืม
คงไม่เสียเวลาเปล่าหรอกถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยและไม่เชื่อก็ลองดูนะครับเดินหน้าไปให้เต็มตัวเลยครับนัดเขมรมาทำข้อตกลง
อือฮึ
เรื่องผลแบ่งปันผลประโยชน์ยอมรับพื้นที่ทับซ้อนเลยว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่ทับซ้อนตาม เอ็ม โอ ยู สองห้าห้าสี่แล้วตกลงแบ่งปันผลประโยชน์ก็นัดกันเลยสิครับเอาเลยถ้าคุณมั่นใจก็เดินหน้าไปให้เต็มตัวเลยมันจะได้เร็วขึ้น
อืม ค่ะ ถ้าให้ท่านไพศาลชี้ชัดฟันธงเลยว่าจุดตายของรัฐบาลชุดนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างที่ถ้าเดินหน้าตายแน่นอนค่ะ
มันมีหลายจุดนะครับที่เขาร้องอยู่แต่ละเรื่องเนี่ยเป็นจุดตายได้ทั้งนั้นแหละ ซึ่งก็เป็นจุดอ่อนในการสู้คดีนะครับผมพูดเสมอว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีจุดอ่อนในด้านกฎหมาย
อืม
ไม่เห็นเลยครับกี่ปีมาแล้วสิบแปดปีมาแล้วเนี่ยก็ยังซ้ำรอยอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีถูกถอดถอนไปสี่คนพรรคยุบถูกยุบสองครั้ง
อืม
รัฐมนตรีบริษัทบริวารถูกศาลพิพากษาจำคุกสามสี่สิบคนก็ยังไม่ ก็ยังซ้ำรอยอยู่นั่นแหละครับคราวนี้ก็เหมือนกันแหละครับผมก็ยังเห็นเป็นลีลาแบบเดิมนั่นแหละ
อืม อืมอืมได้ค่ะแหมวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านไพศาลมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติกับช่อง YouTube ของแอนพูดคุยกันในวันนี้ โอกาสต่อไปอาจจะขอเชิญท่านมาพูดคุยกันอีกนะคะท่านคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อ่ะ รอดูกันนะคะ คุณผู้ชมว่าเรื่องราวที่มันประเดประดังหลายเรื่องเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นกรณีเรื่องของชั้น สิบสี่ ที่วันนี้ปปช.ก็ดูจะมีความคืบหน้าขึ้นมาแล้วนะคะ ในเมื่อไม่สามารถส่งหลักฐานให้ได้ มันก็น่าสงสัย มันก็จะเป็นจุดที่สงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะ คุณไม่ส่ง แปลว่าส่อว่ามันจะมีความผิด แปลว่าป่วยทิพย์จริงๆ ใช่หรือไม่ แต่จากที่ท่านไพศาลพูดก็คือ ไม่ต้องรอก็ได้นะคะ ดูเหมือนว่าปปช.เองก็จะมีหลักฐานอยู่ในมือแล้วเหมือนกัน นี่ก็ยังไม่รวมกรณีเรื่องของเกาะกูดนะคะ ที่เราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาก็ยังไม่ได้ดำเนินการเจรจาไม่ใช่หรือความผิดยังไม่สำเร็จ แล้วจะไปฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรกับเขาได้หรือ แต่อย่างที่ท่านไพศาลได้พูดก็คือ เรื่องนี้รัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเลยนะคะ แล้วว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่อาจจะนำไปสู่การเสียดินแดนอธิปไตยของชาติได้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ความผิดสำเร็จ ก็สามารถที่จะเอาผิดและดำเนินคดีได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นรอดูเลยค่ะ แต่ละเรื่องแหละแต่ละราวเนี่ยท่านไพศาลบอกแล้วว่าจุดตายของรัฐบาลนี้ทั้งนั้นจะไปต่อได้ครบเทอมอย่างที่ สี่สิบเอ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์บอก หรือมีส่วนน้อยนะคะ ที่มองว่าสิ้นปีนี้ก็ต้องไปแล้ว ไม่นานเกินรอเดี๋ยวเราคงได้รู้กัน วันนี้หมดเวลาแอนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ